ใคคิดชาแนลเสนอฝึกท่องกอไก่ถึงห้องนกฮูกกันเถอะก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขัง คอละคังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิ่งตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามทีชอกระเชอคู่กันยอหญิงโสพาดอชดาสวมพันตอปักตักหุนหัน ทอสันฐานเข้ามารองทอนังมนโทหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเต่าหลังตรงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูขวักไข่บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากรมผอพึ่งทํารังฝอฝาทนทานพอพานวางตั้งฝอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่าราววอแหวนลงยา สอสาลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต บายบายแล้วเจอกันใหม่นะ